สีทองมาแล้วทุกคน และสีมาเป็นไงครับ AS VAL สวัสดีครับชาว BadNessGAMER ทุกท่านผม gongza ครับวันนี้ในเกม Delta Force กันอีกแล้วครับ ซึ่งวันนี้ครับเราอยู่ในส่วนของ Server Test นั่นเองครับ ก็วันนี้ตามชื่อคลิปเลยครับ เราจะมาเปิดในส่วนของเบตาบิกใหม่ล่าสุดนะครับ ที่บอกเลยว่ามีความน่าสนใจมากๆในส่วนของ AS VAL ครับดูกันว่าจะเปิดได้ rate อะไรยังไงนะครับก่อนอื่นลืมได้ซับแชร์เปิดใจ gongza เลยครับ และก่อนที่รับชมคลิปครับ ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมครับ ผมขอแนะนำ Termcodegame บริการเติมเกมมือถือเกมออนไลน์ เปิดให้บริการมากกว่า 3 ปี สะดวกปลอดภัยแน่นอนครับ และก่อนซื้ออย่าลืมใส่โค้ด TGBD 2024 เพื่อรับส่วนลด 3% สูงสุดถึง 50 บาท ก่อนจะซื้ออย่าลืมใส่กันด้วยนะครับและตอนนี้ครับ Delta Force นะครับเปิดให้เติมผ่านทาง Termcodegame แล้วครับสำหรับใครที่สนใจครับ โดยแบบผ่านทางแพลตฟอร์ม Steam ครับ เพียงแค่ใช้ UID ก็สามารถเติมได้เลยครับ และสำหรับใครที่เล่นผ่าน Garena นะครับก็มีให้เติมเหมือนกันสำหรับ Termcodegame ครับไม่ว่าจะเล่นเซิร์ฟไหนก็สามารถเติมได้หมดเลยครับ และนอกจากนั้นนะครับยังมีบริการเติมเกมให้เลือกอีกหลายเกมครับไม่ว่าจะเป็น ROV Valorant Call of Duty Warzone และเกมอื่นอีกมากมายครับและฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับ Termcodegame ครับบริการฉับไวใส่ใจลูกค้าทักหาเพจ Termcodegame ได้เลยลิงก์อยู่ใต้ description ครับอย่าลืมใช้บริการกันนะครับ และในส่วนของ brick ในรอบนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของ AS VAL นั่นเองเนาะก็เป็นอีกหนึ่ง skin ที่ ผมก็ยังเชื่อว่าถ้าเกิดเข้ามาจริงๆเนี่ยน่าจะมีการอัพในส่วนของปืนนะครับเรียกว่า buff นี่ก็คือในส่วนของ skin นี้นั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็น server test นะเราก็มีทั้งหมด 75 อันก็คือการันตีได้แน่นอนนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราลองเปิดกันเลยนะครับไปครับ ไม่พูดเยอะ ไปครับผม มาดูกันว่าจะได้ไหม กี่ครั้งได้ดีกว่าอย่างแรกเลยนะฮะ มีม่วงฮะอุ้ยม่วง อุ้ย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  อันนี้คือลางดีนะทุกคนนะสีม่วงมาแบบนี้นี่คือลางดีจะจัดนะฮะ ลางดีนะลางดีนะ ไปต่อครับ ไปต่อเฮ้ยผมว่าลางดี รอบที่แล้ว M7 ก็ได้ไป2กระบอกนะรอบนี้ล่ะ โอ้โห บอกลางดีรอบต่อไปพี่มาลางเขียวเลย <laughs> เขียวล้วนเลยนะครับไปกันต่อครับ มันต้องได้แหละต้องหนึ่งกระบอกนะแต่ว่าจะได้ตอนไหนนะครับไปต่อ เขียวเขียวเขียวโอ้โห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 ผมพอบอกลางดีนี่ม่วงสักทีก็ไม่มา <laughs> ไปกันต่อครับทุกคน มาดูกันว่ามันจะได้สีที่ผมได้บ่อยๆไหมสีเขียวเนี่ย ไปครับปึ๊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 บมีม่วงหนึ่ง แล้วจบที่ม่วงกันด้วย <laughs> โอเคแต่ skin สวยนะรอบนี้ skin ถือว่าสวยนะอันนี้ 0.2 ถือว่าเกรดดีอยู่นะครับ ไปกันต่อครับ35แล้วฮะ35แล้วนะ ไปฝั่งนี้บ้างไหม ขวาร้ายซ้ายดี นะครับไม่มีเลยได้หนึ่งม่วงอีกแล้วนะฮะโอ้โห คืออะไร ทำไมมีแต่โอ้โห ไปกันต่อ ไปกันต่อ
Data cluster detected.
เราจะไม่ยอมแพ้นะทุกคนนะ
Activating graphics processors.
ไป ขวาเหมือนเดิมแหละเพราะว่าขวาดูของดีอยู่ ปั๊บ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 มึงม่วงอีกแล้วโอ้ my god พระเจ้าช่วย โอ้ my god มา เหลืออีก15 ครั้งนะทุกคนนะ
Multiple sources detected. Using multi-threading mode to decode.
อันนี้ต้องมาแล้วล่ะจริง โอ้โหไม่มา เหลือจะเชื่อนะฮะโอ้โห4กว่า ลายอย่างพอยต์นะครับมา5สุดท้ายแล้วทุกคนนะ มาต้องเปิดทีละอันแล้ว
Please provide any obtained manobricks.
ครับผม
Internal blueprint information will be provided after decoding.
ไปสแกน โอ้โหเกลือจัด ล้างตู้กันไปเลย
System online. Standing by.
ถ้าพี่มาขนาดนี้พี่ล้างตู้ไปเลย
Attempting decoding using an advanced key.
โอ้โห เหี้ยไป <laughs> ล้างตู้อะอย่างเงี้ยจริง
Restarting scanning system.
ไปต่อ
Restart complete. Standing by for decoding.
ม่วงไป ม่วงไป
New data detected.
ไปกันต่อ
Allocating storage. Data cluster detected.
ต่อไป สีทองมาแล้วทุกคน
Activating graphics processor.
และสีมาเป็นไงครับ AS VAL 0.9 A
Graphics intact.
ฮะ
Data accurate. Hidden files found and decoded.
Elite ว้าว เฮ้ยเอาว่ารอบนี้คือดีครับ Elite ครับผม ว้าวยังสวยฮะ <laughs> แต่จะกินดีๆสักทีทุกคนแม้ว่าจะเป็นเซอร์เทก็ตาม <laughs> Elite ก็ 0.9 เฮ้ยถือว่าเกรดสวยเลยนะครับ ไหนไปดูปืนกันหน่อยซิว่าจะสวยขนาดไหนนะครับก็อยู่ในส่วนของสายแอสเซลนะครับไหนปืนฮะปืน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 นี่ฮะ ว้า สวยมากเดี๋ยวเราขอ เอาแบบเดี๋ยวเราควรแต่งปืนก่อนไหมทุกคนเราควรแต่งปืนก่อนนะฮะ <laughs> แต่งปืนแป๊บไม่ดิก่อนแต่งปืนขอดูแบบเพียวๆก่อนนะฮะเอฟเฟกต์หน่อย อุ้ยโหเหมือนลูกโม่เลยอ่ะ เฮ้ย นี่ไงที่ผมบอกเป็นเครื่องปริ้นนะ ง้อ ขยำทิ้งฮะ โอ้ดูตอนเล็งดิ เฮ้ยมันเหมือนขยับด้วยนะ โอเค แต่งปืนแป๊บ แล้วของแต่งบางอย่างนี่คือใส่แล้วสวยกว่าเดิมเลยนะคือบางอันจะปกติครับเนี่ยอย่าง AK Skeleton เนี่ยก็จะเป็นทรงอย่างนี้เลยนะ เฮ้ยก็โอเคนะขอความสวยงามหน่อยแล้วกัน <laughs> ขอเน้นสวยงามหน่อยอ๋อนี่คือสต็อกนี่ไง เป็นสต็อกที่จะดูดีนะครับดูเหมือนปืนที่เราเห็นกันแต่ถ้าแต่งไปเล่นจริงผมว่าสต็อกนี้น่าจะดีกว่านะครับ <laughs> แล้วก่อนจะไปลุยใส่ชื่อก่อนครับ gongza 8888 ฮ่าฮ่าไปครับผม อย่างเท่มาดูเอฟเฟกต์ปืนกันหน่อยครับนี่ฮะแต่งมาแล้วเรียบร้อยนะ โอ้ยิงเป็นสีแดงอุ้ยยิงเป็นสีแบบเหมือนไฟเลยทุกคน ว้าว โคตรเท่ มันเหมือนมีเสียงแบบกริ้งด้วยนะ ฟังดูฮะ เอ้ยเท่จัด นี่ครับ งอ เฮ้ย เอ้ยสวยอยู่นะทุกคน โอ้โหโคตรเท่ไปลุยในเกมเลยครับผมอุ้ย มียิงทิ้งด้วยเหรอ ว้า ทำไมผมไม่ใส่แม็ก45วะใส่ผิดอันนะ <laughs> มาครับผมเข้าเกมกันมาแล้วครับนี่ฮะ กับ AS VAL ของเราครับผมเท่ปะ ว้า คือถือเดินแล้วคือเท่เลย นะครับผมไปครับ โอเค อาจจะไม่ได้แต่งแบบที่เราเล่นปกตินะทุกคน โอ้ โอเค โอ้โหโอ้โหดีด <laughs> ดีดพอสมควร ไม่เป็นไรไม่เป็นไร มันต้องเข้าใกล้กว่านี้เข้าใกล้กว่านี้โอเค เข้าใกล้กว่านี้ครับทุกคนไปฮะ ไป reload ไป teammate เลยกันครับ let's go วิ่งใส่เลย นี่ไงล่ะ เฮ้ยรวดเร็วทันใจเหรอ
Smoke barrage ready.
โอเค กดไปก่อนนั่นแหละครับกดไปก่อน reload ไป กดค้างไป โอเค คุมได้แล้วคุมได้แล้ว เบาหน่อยแต่อร่อยนะฮะเบาหน่อยแต่อร่อยฮะ โอเคน่าจะเรียบร้อยรวดเร็วทันใจ ไปกันต่อฮะ ไปกันต่อครับ ระยะไกลจะยากหน่อยแต่บอกเลยว่าระยะใกล้นี่คือศาสตร์พุทธปาร์ตเลยทีเดียว เอฟเฟกต์สวยมาก เอฟเฟกต์ตอนยิงคือเป็นสีแดงอ่ะอันนี้คือสวยจริงนะ ไปกดค้างไปกระสุนหมดไวเช่นกันฮะ อะไรเพื่อนไปครับ รวดทันใจ ไปกันต่อ เราวิ่งไปต่อเลยแบบรวดเร็ว โอเคเพื่อน reload คนหรือเปล่าข้างล่างน่าจะมีแหละไปเพื่อนรวดเร็ว โอเค ถอยก่อนโอ้โหใจเย็น โอเคว่าฝั่งนี้มีคนไหมมีหรือเปล่า ไม่มีไม่มีเอาไปฝั่งนี้เลยครับ ใครยิงมา ไปต่อ เฮ้ยบอกเลยว่าเปลืองกระสุนมากนะ ไปครับ ไปวิ่งใส่รวดเร็วทันใจ ไม่ตายด้วยไปต่อ เห็นที่เพื่อนเราเองข้างหน้ามีคนหรือเปล่า ขึ้นมารวดเร็วสวัสดีเพื่อนนั่นแหละ โอเคสวยครับ เราไป B2 เลยแบบรวดเร็ว แบบไม่รอใคร แบบไม่รอใครครับผม
Strategic beacon ready to deploy.
โอเคครับ
Artillery barrage ready.
มีคนขึ้นมา เราลงมาก่อน รวดเร็วทันใจไปต่อ รัวเกินผมว่าถ้ามาอยู่ตรงนี้เพราะน่าจะสวยอยู่นะ นี่นะ อยู่ตรงนี้คือสวยอยู่ ไปต่อ ดูเฉยๆดูเฉยๆไม่มีอะไร ไปครับโอเค นี่เราคือเอาเราหมดเลยปะเนี่ย กดไปก่อนโดนไม่รู้กด reload โอเคครับไปต่อ เอ้ยเพื่อนใจเย็น โอ้ โอเค ไป สวัสดีเพื่อน นั่นแหละ ผ่านไม่คนลงมาน่ะ reload มันมา V1 เอา V1 ไปเพื่อน นั่นแหละ โอ้โห คือปืนมันรัวจริง เฮ้ยแต่ตอนโดนยิงมีแดงๆนี่ถือว่าน่ากลัวอยู่นะเพราะเราจะเห็นศัตรูนะว่าเราโดนยิงอยู่ ดูดิ ถือว่าน่ากลัวอยู่นะ ฮันแน่ ฮันแน่ยิงอะไรครับทุกคน ยิงอะไรครับทุกคนโอเค ไปต่อ ตรงนี้มันจะมีไอ้นี่บอกนะฮะว่าคิวเท่าไหร่แล้วนะ โอเค มุมนี้มุมดี มุมนี้มุมดีฮะ เขาเรียกว่ามุมดัก คือเกิดมาโดนคลิกซ้ายค้างพอ คุมปืนให้อยู่ฮะแล้วกดค้างไป คุณจะได้คิวรัวๆนะครับ คุณได้คิวรัวๆเลย โอเค สวัสดีพี่ชาย โอ้ยเอื้อ คืออยู่ตรงนี้แล้วคลิกซ้ายค้างครับ เรียกว่าดักคนมา <laughs> ไปกันต่อตรงนี้ ไปไหนเพื่อนโอเคมี2โดนนะ ยิงกดไปก่อนเยอะมากเอาไปเลยเพื่อนโอ้เยอะเกิน reload โอ้อะไรเยอะแยะเนี่ยโอ้โหข้างหลังก็มา เยอะจัดจัด กัน B2 ให้ได้ B1 ultimate ไม่ ultimate นุกลง โอเค ยิงกับเพื่อนนั่นแหละ โอเค ยาไกลลำบากนิดนึงฮะ แต่ถามว่าได้ไหมได้อยู่ไป reload ขึ้นมาป่ะล่ะ ขึ้นมาขอแค่ขึ้นมา กดค้างไปก่อนนั่นแหละ reload ไป ถอยต่อไปครับทุกคน โอ้ย
Let's make it quick.
อะไรเยอะแยะวะเนี่ย สงครามกลางบันได สงคราม โอ้ reload ไม่ต้องชุบแล้ว เย้ ไปกันต่อ ยิงไปก่อนเลย ปิ้วปิ้วปิ้ว ตรงนี้เราสามารถลงตรงนี้ได้ใช่ไหม ใช่ไหมลงตรง ลูก C1
Request missile strike on coordinates, over.
ศัตรูบอกเลยว่าคุณคิดว่าจะได้กี่คิวครับทุกคน ไม่รู้ว่าเยอะมากไป มาดูกันฮะมาดูว่ากี่คิว100 คิว99 คิวลงไปบั้ม
Strategic beacon ready to deploy.
7-8 ตัวครับ ถือว่าใช้ได้ครับไปกันต่อ
Artillery barrage ready.
ข้างล่างน่าจะมีคนอยู่ ไปครับ กดค้างไปก่อน reload ใช้แล้วมันรู้สึกว่าปืนมันแรงขึ้นนะ <laughs> รู้สึกไปเองอันนี้ ใจเย็นเพื่อน ยิงก่อนเลยระยะนี้แพ้ครับ <laughs> โอเค เดี๋ยวควัน กดค้างไป เย้ยเพื่อน ไปต่อเย้ย โอเค เฮ้ยตรงนี้เฮ้ยผมว่าตรงนี้มุมเนียนนะเนี่ย มุมที่แบบเนี่ยแล้วเราวาง beacon ไว้ตรงเนี้ยเฮ้ยมุมนี้มุมเนียนนะเนี่ย คือยึด point ได้ด้วยแล้วศัตรูไม่น่ารู้อ่ะ เฮ้ยมุมดีอยู่ โอเค โอ้เพื่อนใจเย็น โอเคไป reload มันจะชุบกับเพื่อนจะชุบกับเพื่อนไม่ชุบหรอก
Artillery barrage ready.
โอเค ขึ้นบนปะ หนีจบไวแน่นอนจบไวขึ้น reload ไป โอเค น่าจะเรียบร้อยครับทุกคน ก็ถือว่าเป็นหนึ่ง skin ที่สวยนะ แล้วผมได้ skin มาแบบสวยด้วยครับรอบนี้ เกรดดีเกรดดีอยู่นะฮะ ปิ้วปิ้วปิ้ว แต่ยังไม่จบนะยังไม่จบนะทุกคน ไปครับ มาเลยเพื่อนนั่นแหละ ดักเกิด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 ไม่ให้เกิดครับ ยิงไปนั่นแหละ นั่นแหละ โอเคสุนจะหมด มีปะตรงนี้โอเค ถอยก่อน การที่สองไว้เพื่อนที่สองอยู่ไหนวะ โอเค ที่หนึ่งคืน โอเค น่าจะเรียบร้อย ปิ้วปิ้วปิ้วโอ้ถอยก่อนถอยก่อน เยอะจัดเยอะจัด กดค้างไป มันมาเยอะ มันมาเยอะเกินไป โอ้โห เพื่อใจเย็นโอเค reload โอ้โห เยอะมาก reload ก่อน โอเค ไปครับ โอ้อะไรวะเนี่ย ไปเลยผมหมื่นแต้มนะทุกคน ยิงเดือดเกิน ตรงนี้คือยิงเดือดเกิน reload
Victory in sight. They can't hold much longer.
โอเค อยู่ไหนอีก เอ ขึ้นบนไหมขึ้นขึ้นขึ้นมา
The enemy is attacking objective Charlie 1.
สวยครับ กดไว้อยู่ โอ้ใจเย็นเพื่อน ยิงไปนั่นแหละ มันไปเล่นข้างหลังอีกแล้วเหรอมันไปเล่นข้างหลังเราอีกแล้วเหรอ เอ๊ะ มันมีคนปะ เออ ยิงกดอยู่โอ้อะไรเยอะแยะเนี่ยเรียบร้อยครับชนะครับทุกคน
All enemy forces neutralized.
โอ้คือเดินไล่ยิงมันเกินคือยิ่งแบบอย่างนี้นะฮะ
Nice work.
AS VAL บอกเลยว่าปืนดี นะครับผมอ่ะ ก็เรียกได้ว่าดูเดือดกันไปครับก็เป็นอีกหนึ่งปืนที่ผมว่า skin สวยดีแต่ผมไม่ค่อยได้สีแป๊ดๆเลยนะแต่ว่ารอบนี้ก็ถือว่าโอเคใช้ได้ครับประมาณนี้กันฮะก็เดี๋ยวเข้าเซิร์ฟจริงเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวอาจจะมาเปิดให้ทุกคนได้ดูกันแล้วกันวันนี้มาด้วยกันเจอกันคลิปหน้าลืมกดไลค์แชร์เป็นกำลังใจ gongza ด้วยผมสำหรับวันนี้เอาไว้ให้ทุกคน สวัสดีครับ156 kill ครับทุกคน ไล่ยิงกับมันเกิน